สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย แต่วันนี้เจนได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานนนทนนท์ Sport Day Party นะคะ ปี 2024 ค่ะ 28 ปีนี้นนทนนท์ชวนลงสนาม อยากจะบอกว่างานจัดดีมากๆ คนเยอะมาก วันนี้เจนจะเอาภาพบรรยากาศงานเปิดงานกีฬาสีมาให้ชมนะคะ อยากจะบอกว่าสนุกสุดๆไปเลย และเราก็ไปดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
กับฉายาของเขาต่อยเด็กตบผู้หญิงตีหมา จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงต้อนรับทอธนนท์สิทธิ์คอคงควรคอยเข้าสู่ลานพิธีค่ะ
เย้
สวัสดีเหล่านักกีฬาทุกท่านพร้อมหรือยังที่จะเจอกับเกมสุดโหดสุดมันและสุดสถานซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อม ขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีกับการต่อสู้ในครั้งนี้
เอาไม่น่าเชื่อนะครับพี่เลี้ยงนักมวยน่ากลัวมากแต่ละท่าน
เราจะใช้เวลาเดินทั้งหมดครึ่งวัน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาละฮะ และตอนนี้นะครับทอธนนท์สิทธิ์คอคงควรคอย อยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักมวยในตำนานขึ้นชก100 ครั้งแพ้ 99 ครั้งนะครับ ย้ำฉายาอีกครั้ง ต่อยเด็กตบผู้หญิงตีหมา
พวกเธอก็เชียร์เหรอ โอเคได้
เอาละฮะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทอธนนท์สิทธิ์คงควยคอย
คงควรคอย
ฮะ
คอ
ควร
คงควรคอย คอคงควรคอย
นี่เขาดอกจันมาบอกว่าให้บอกว่าสิทธิ์ใครทุกครั้งไปนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจบงานมานับกันว่าหลุดมากี่ดุนนะครับ ทอธนนท์ครับขอเรียนเชิญทำพิธีเปิดงานโดยใช้โชว์ลูกหมัดพิฆาตในตำนานเพื่อเปิดงานครับ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทอธนนท์สิทธิ์คอคงควรคอยเปิดงานครับ
และนี่คือนนท์ธนนท์ Birthday Sport Party 2024 และนี่คือนนท์ธนนท์ Birthday Sport Party 2024 ค่ะ
เย้
โอ้ย มาอย่างเท่ อยู่ดีเสียงหวานใส่
พอดีร้องเพลงเยอะ
ขอน้ำขิงให้ทอธนนท์หน่อย
แม่และตอนอยู่ในห้องไอ้นนท์บอกพี่งานนี้ขอซีเรียสนิดนึงนะ
ขอจริงจังนะคะพี่ผมขอเลยค่ะพี่
ใช่ใช่ เราให้เขาแนะนำตัวดีไหมคุณดาว
ได้เลย เดี๋ยวเรามีไมค์ให้เขาไหมหรือใช้ไมค์ดาวเนาะ เดี๋ยวใช้ไมค์ดาวเนาะ โอเค
ทีละท่านเลยทีละท่านเลย
ได้เลย เริ่มจากไหนก่อนดีคะ
ตอนนี้หลายคนกำลังเหนื่อยอยู่ใช่ไหม
ค่ะ มาม่วงนะคะจาก Powerpuff Gay ค่ะ สีเขียวค่ะ
เย้
โอ้ เข้าขากันกับสีของเขาเหมือนเตรียมกันมา เอาล่ะ ไปกันที่ Red Team ค่ะ
ค่ะรอเล่นนะคะ ทีมสีแดงค่ะ
เย้
เตรียมมาเลย แรงเยอะมาก
อ้าวเก็บแรงหน่อยเก็บแรงหน่อยพวกเรา
เดี๋ยวหยุด
โอเค
ไม่เหมือนตอนที่หนุ่มเลยวะ
อ่ะ ไปต่อกันที่ทางด้านนั้นเลยค่ะ
เอาล่ะสองสีเขาทำดีมากนะ สีส้มนะ สวัสดีครับผมเต้พงษ์พับเกครับสีส้มครับ
เย้
โอ้ ใจชื้นละ
ฉันบอกแล้วธนนท์ ที่เธอบอกว่าเกมหนอนน่ะตอนทุ่มหนึ่งอ่ะเรื่องจริงนะ
ว่าเรา
ฉันบอกเลยเรื่องจริง
ตอนนี้สคริปต์ไม่ run เลย
ไม่ได้
สคริปต์ไม่ run เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระตกอยู่ที่ blue team นะ blue team กดดันนะ
สีน้ำเงินจ๋า มึงคนสุดท้ายกดดันมากนะ อย่าให้เสียชื่อนะขออาร์ตฮอปเกสีน้ำเงินจ้า
เย้
เออไปไปไป เลิศมากแม่ ที่สุดที่สุด
คือ Red Team ซึ่ง
ซึ่งสีแดงเขามีคอนเซปต์นะดาวนะ เดี๋ยวให้นนท์ดูพร้อมๆกันตรงนี้เลยนะครับ เขาเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยมาร่วมอวยพรวันเกิดให้นนทนนท์ ผู้ที่มีผลต่อหัวใจ และมาพร้อมกับคุณนายใหญ่และคุณนายเล็กที่อยู่ในขบวนนี้นะครับ
มีบอดี้การ์ดติดตามเต็มกำลัง มีสาวใช้ส่วนตัวเมียเก็บที่อยากเป็นเมียแต่ง และเมียเก็บทั้งหลายอุ้ยอธิบายละเอียดกันนะ รวมถึงสายลับที่แฝงตัวมาสืบร่วมขบวนมาด้วย ขบวนอวยพรพร้อมกับโคมแห่งความโชคดี ร่มที่ให้ความร่มเย็น
ถนนเลย
ขบวนเชิดสิงโต และสีต่อไปคือ Orange Team
เย้
ขบวนพาเหรด Oranger ขบวนการส้ม เวอร์ขบวนการที่รวมเหล่านักสู้เคียงคู่ถนนร่วมฉลองวันเกิดครบรอบ 28 ปีของโค้ชพี่นนท์คนเท่ Oranger ยกทัพความด้วยพ่อมดที่เป็นตัวแทน Wizard of Fam
น่ารักสดใสมาเป็นพลัง
เฮ้ยโอ้โหตีแล้ว
แม่มดนนแฟม กรอบรูป Wizard of Fam นี่ฉันชอบมากเลย